ก็จะให้ชมวิวปลาใหญ่ขึ้นสวยๆ แต่ฝนดันไล่มาก่อนพี่ ผม ลุงโรจน์ ฟิชชิ่งคงจะกลับก่อน ดูนู่น ท้องฟ้าทะเลาะกันอีกแล้ว นู่น ต่างดูวิวตอนเช้าเนาะ ประมาณเวลาก็ 7 โมงอะ 7 โมงเต็มๆ เต็มจริงหรือเปล่า 50 7 โมง 50 ดูวิวเนาะ ต่างดูวิวนั่นคือสวยงามมากเลยตอนเช้าๆ ดอกบัวผลิใบดอกหวานเลย วันนี้ผมมาตีปลา มันจิ๊บไปแล้ว แต่ผมไม่ได้ตีใส่ทีแรก เพราะว่าผมว่าจะให้ดูไอ้ชะโดยักษ์มันจิ๊บตรงนั้นด้วยนะ นั่นครับ นั่นตอตรงนั้นน่ะ ชะโดยักษ์ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวผมจะมาดักมันขึ้นให้ดู เพราะว่าผมไม่กล้าตี เพราะว่าผมคิดว่ามันใหญ่เกินไป ที่ผมไม่เคยเล่นของพวกนี้ด้วย แต่ถ้าเป็นแหเป็นอะไรนี่ผมบอกว่าท้าไม่ได้เลยแหละ แต่ผมคิดหาวิธีว่าจะลากตัวมันขึ้นมาอยู่ ผมว่ามีไซส์ 10 ขึ้นเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเดิ่นเวิ้งนั่นน่ะ มันไกลนะ ต้องใช้เรือน่ะ ถึงจะได้ ใช้เรือ ใช้อะไรสักอย่างที่มันไปลอยน้ำตรงนู้นได้ ถึงจะเอาตัวใหญ่ๆ มันได้ มัน นั่น ใหญ่มันขึ้นตรงนั้นเลย นู่นน่ะ แม่ดอกบัวเนี่ยก็เหมือนจะกะลาวอะไรสักอย่างเนาะ เออ สวยดีว่ะ ดอกบัวสวยจริงๆ ถือว่าวันนี้ยังไม่ถึงเวลาที่ปลากัดเนาะ เพราะว่าอากาศมันยังไงอะ บอกได้เลยว่าแย่มากๆ เลย ดูนู่นเขาก็มองไม่ค่อยเห็นละ นู่น เขาก็มองไม่ค่อยดี มันยังไง มันมืดไปหมดเลย ดูดิ ผมว่าวันนี้คงต้องพักคลิปแต่เพียงเท่านี้ ให้ฝนหยุดตก เดี๋ยวลุงโรจน์ Channel จะพามาดูใหม่ ดูหมาให้ดู นู่น แบบ โอ้โห ยากเลย ยากเลย เดี๋ยวให้ฝนจะหยุดก่อน เดี๋ยวจะพามาดู